ตรงกลางเปิดทางด้วยตรงกลางเปิดทางด้วย
ขอทางเปิด
ทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรบัญญาเท อากิ
ยังไม่จบ
โอเคครับ
โอ้ยเตาเบาๆเขาสวดอยู่เตา
หัวร้อนเหรอ
พรแม่พรแม่เลยพร
แม่